ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้ทางช่องนะคะ พาท่านผู้ชมติดตาม ปู่ทองนะคะวังนาคาค่ะ FC ก็ขอมาหลาย ค่ะเป็นจังไดเนาะมีผู้ถือน้ำปูบ่ค่ะงวดที่แล้วก็เขาเนาะค่ะเนาะเลขปู่เขาเป็นประจำนะคะหลายผู้หลายคนกะ ติดตามสุงวดแต่บ่ซื้อก็มีค่ะ เอาค่ะก็บ่เป็นหยังติดตามให้คือเก่าเนาะค่ะ ปู่กำลังเฮ็ดกำลังสร้างตอนนี้ค่ะ FC ถ้า อยากร่วมบุญนำปู่ก็เชิญตะอยู่วัดใดเด้อค่ะ อันนี้คลิปนี้ก็ไปฟังปู่ต่องวดนี้เอาโค้งสุดท้ายเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ทางช่องด้วยค่ะ ปู่สิไปนอนกลางดงกำลังสิไป
กราบนมัสการครับปู่ครับ
กำลังสิเตรียมตัว
กราบนมัสการค่ะปู่
สาธุสาธุสาธุ
ค่ะมื้อนี้ก็
อืม
ถวายกาแฟปู่เนาะค่ะ
อืม เออ เอามาเลยเอาห้อยมา
โอปอ
ครับถูกครับปู่
เอาห้อยมานี่เลย
อ่ะ
ห้อยมาเลย
โอ
นั่นแหละโอ้ยนะ
้ เอาให้ปู่ไปฉันเวลา
สาธุสาธุ
เข้าป่า
เดินทางจะไปเข้าป่าพอดีแหละคิดยังไงมันหมดพอดี
หมดพอดี
โอ้หมดพอดี
เออหมดพอดีเลย ให้20 บาท
ได้บุญนะคะ
หึ อะไรนะปู่
ให้20 บาท
สาวบาท มาจากไหนครับสาวบาท
โอ้ค่ากาแฟนี่แหละ
ปูหลุดมา
โอ้ปริศนาธรรมนะสาวบาท
FC ให้ตามปู่ค่ะปู
อืม เออ่
ทองเนาะ
เออ
ปู่จะไปที่ไหนครับปู่ครับไป
ไปเขื่อนอุบลรัตน์เหมือนเดิม
ไป
เมื่อก่อนนี้ก็ไปเที่ยวก่อนนี้ก็ไป เที่ยวนี้ก็เขานิมนต์ไปก็ไปเตรียมตัวรถมารับก็ไป
แม่นบ่ปู่
ไปนอนหืม
แม่นบ่ค่ะ
บ่แม่นจะได้ให้ตัวเดียวเนาะ
ป้าด
เที่ยวที่แล้วนะ บ่แม่นจะได้เพิ่นให้ตัวเดียว
งวดที่แล้ว
ให้ 5005ตัวเดียวเนาะ
งวดที่แล้ว
โอ
แต่เมื่อนี้ให้ตัวเดียว
้
งวดที่แล้วให้หา50ตัวเดียว
อืม
ป้าดอยู่เขื่อนอุบลรัตน์พุ่นบ่ค่ะ
แม่นแม่นแม่น
อืม
<laughs> ไกลเติบเนาะปู่
เออ เหมารถเขาเจ้าไป
เป็นบ้านโยมบ่ค่ะหรือจังใด
บอกว่าอยู่กลาง กระบอนบ้านอยู่ในหลุบเขา เป็นที่บ่อที่หยังก็เลยไปนอนอืม อืม อืม ที่บ่อที่
โอ้ไป
อืม
คือเราไป นั่งสมาธิอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ก็เอาผลไม้เก้าอย่างไปถวาย
ครับ
ไปเลี้ยงเทพอะไรตรงนั้นล่ะ
โอ้
ก็ไปนั่งสมาธิ นั่งสมาธิมันก็จะมาพูดให้เราฟังใส่หูเรานี่แหละ
ครับ
มียังไงเที่ยวที่แล้วเพิ่นก็มาบอกว่าศูนย์เด้ศูนย์อย่าพึ่งหาว
โอ้
มาเหรอ
เออ <laughs>
เป็นบ่
ศูนย์เด้
เปิดทางโน้นก็ได้ถ้าพัดลมสายๆมาถ้าร้อน
ครับ
ไม่เป็นไรเปิดไกลๆนะมันร้อน
ปู่ไปกี่คืนครับผม
คืนเดียวเที่ยวนี้คืนเดียว
อื
เที่ยวก่อนนี่ก็คืนเดียวเพราะว่ามันไม่มีเวลา
ม ครับ
ปู่ต้องรีบกลับขึ้นมา เตรียมของที่จะมาทำ ที่จะมาทำให้ กุฏิที่ทำให้พระมาพัก
ครับ
เพราะว่าจะบวชพระ3 รูปเตรียมไหม
โอ
โอ
อันหนึ่ง้ก็คน้ 3 รูป
อ๋อพระจะมาบวชด้วยสามรูป
ใช่ใช่ก็ลูกชายรูปหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
โอ
ลูกชายรูปหนึ่งก็เตรียม
้ คือเตรียมพอดีเข้าพรรษาเนาะปู่
แม่นแม่น
โอ้รถมารับพอดีเลย
เออ
ค่ะ
นะฮะ
เออ
เป็นจั่งใดเนาะอัน
<laughs> ไม่
ครับ
ธูปเทียนเข้าพรรษามีหรือบ่ปู่
เป็นไร ยังเลย ยังไม่มี
เทียนเข้าพรรษายังไม่มี
ยัง ยัง
โอ
ค่ะ
้
ยังไม่ได้เตรียมยังไม่มี
เดี๋ยวโอกาสหน้าหาธูปหาเทียนมาพร้อมเนาะ
แต่คนลนอยู่ <laughs>
ครับ
ให้มาทำเนาะ
ค่ะ
ใช่
เทียนเข้าพรรษาธูปเทียน
เทียนไม่มีเข้าพรรษาก็มีธูปมีเทียนนะเนาะ
คือวัน
แต่ว่ามื้อนี้ปู่ให้ค่ากาแฟ20 บาทบ่ปู่
กาแฟนะค่ากาแฟ 20 บาท
ป๊า ดปู่คือให้ถูกแท้เนาะ
เออ
ให้20 บาทว่าซั่น
ให้ค่ากาแฟ
ปู่ฝันแล้วบ่ค่ะ
ก็ฝันนี่ละฝัน ก็ฝันว่าได้เงิน20 บาทนั่นแหละ
อ๋อ
ทำฝันนั่นน่ะ
เอ้า ผู้ใดเอามาถวายค่ะปู่
ไม่รู้ว่าผู้ใด ว่า ไม่รู้ว่าผู้ใดก็ลงมาแล้วก็มาวางให้
เออ
มาวางให้
เอามาวางไว้ให้เลยบ่ค่ะ
แมน
20 บาท
แมนกับกรรไกรอันนึง
อ
กับื
อืม
ม
กรรไกรอันนึงกรรไกรแต่มันเป็นสีส้มเนาะกรรไกรคืออย่างที่ละ
เออ ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นสีส้มแบบมันหนีบเหล็กหนีบอย่างใด
ค่ะ
ว่างอยู่กับกรรไกรอันนึง
อื
<coughs> แล้วไปเบิ้งเลยเห็นกรรไกรอีหลี
ม ครับ
ค่ะ
<coughs> กับเงิน20 บาท
อืม
แต่ว่าหนึ่งเนาะคือมาให้สีเนาะ
มันแปลว่าหยังปู่กรรไกร
คือกับฝัน โอ้ย กรรไกรบ่
ครับ
กันแปลว่ากันไกรกันว่ากันกันว่ากอมันเป็นอย่างอ่ะ
เออ ค่ะ
เก้า
ถ้าว่ากอเนี่ย
เก้า
นั่นละ กอมันก็เป็นอันนั้นละกอ
920โอ้กรรไกรมันเป็นกอไก่
อืม
ค่ะ
กันไก่
อ๋อ
ที่ช่วยกันแปลนะครับผม
เออใช่
แต่ว่าปู่ว่าจะให้กลับมาอีกบ่ค่ะ
เออแม่น
โอ
คำมาอีก
้ ก็คือปู่จะกลับมาพรุ่งนี้เหรอครับปู่
ใช่ใช่
โอ้กำลังสิไปเอาพอดี
โอ
อันนั้นก็คือไป
้
<laughs>
เอาอยู่ตรงภูมิตรงอย่างเพิ่นนั่นล่ะก็คือเพิ่นเคลื่อนเพิ่นมนไป
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นมนไป เพิ่นมนไป
<chuckles>
เดี๋ยว
ก็รับปากแล้วนะ
โอ
เพราะเที่ยว้ที่แล้วเพิ่นให้ตรงเขาเที่ยวนี้ก็ไปเตรียมผลไม้9 อย่าง
ครับผม
ค่ะ
ไปถวายเพิ่น
อื
<chuckles>
ม
อย่างเตรียมผลไม้9
โอ
อย่างไปถวายเพิ่น
้
ครับ
ก็ต้องไปตามสัญญาสัจจวาจาเนาะ
โอ้ไปตามสัจจะวาจานะครับผม
ยาก ยากปานไหนก็ต้องได้ไปขนาดยากไปคำชะโนดก็ได้มั้ง
โอ
ทำไม้ก็คือเรา ก็คือตัวเดียวก็ตัวเดียวเลยไม่ต้องไปมากได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไปหรอกไม่ตรงก็ผิดหนึ่งแต้มเหมือนเคยเป็นมานะ
ค่ะ
โอ
ขึ้นลงเนาะ
ส่วน้มากก็มันส่วนมากมันก็จะ ไม่ตรงเหมือนเที่ยวที่แล้วคือไม่ขึ้นไม่ลงเนี่ย
ครับ
เป๊ะโดด แต่
ถ้าถูกนี่ปู่
มันจะไปขึ้นตรงที่บอกว่าหลวงปู่จะไปวันที่17นั่นแหละ
อืม
ลดลงมาที่แรกก็จะไปวันที่10 อะไรลดลงมาลดลงมามันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่เที่ยวนี้ไม่ได้เดินทางไปไหนมีแต่จะไปบวช
ค่ะ
อืม
ค่ะ
จัดงานบวชที่วัดนี่แหละ
อืม
ให้บวช
บวชวันที่
บวชวัน
พระสามรูป
เท่าไหร่ปู่
บวชวันที่18รูปหนึ่งบวชวันที่26อีกรูปหนึ่ง
นั่น
เอาสองรูปเหมือนรูปสองรูปมาบวชอยู่นี่
อืม
วันที่ 18
สอง
18กับ26
อ๋อ
18นี่ไปบวชทางคำชะโนด
มันสิเป็นเลขบ่ปู่
โอ้จักเลยเด้อวันนี้มันสิเป็นจังได มันสิเป็นเลขมันเป็น
<laughs>
ค่ะคือ
แต่
ให้ปู่ไปเอาคักๆก่อน
อืม
มองนี่งวดที่แล้วให้ 50ตัวเดียว
เออ เจ็ดอืม อืมแม่น
เพิ่งจะเดินทางเนาะค่ะมื้อนี้ก็
ให้มา
FC ก็รอติดตามโค้งสุดท้าย
แม่น อืม อืม
คันแม่นมีโชคมีลาภปู่อยากสร้างหยังเนาะค่ะตอนนี้
อืม อืม ก็นี่แหละปู่ย่านั่นแหละต่อ
ยังไม่เสร็จ
ที่กันฝนยัง
โอ
มาเสร็จยังข้างอยู่
้ยังอยู่พี่น้อง
แม่นยังข้างอยู่
มุงหลังคาบ่จ้า
แม่นทั้งมุงหลังคาทั้งเทพื้นตรงไหว้ตรงกราบไหว้กับทางเขามานั่นแหละ
โอ
แต่ว่ากุฏิ
อืม
้
นี่ มุงเรียบร้อย
กุฏิ เรียบร้อย
ครับ
ก่อปูนเรียบร้อยเหลือแต่ฉาบกับปูกระเบื้องก็ได้แล้ว
แล้ว
ครับผม
ก็คือ งมจนเลี้ยวเมื่อวานเมื่อคืนเมื่อวานเนี่ยเมื่อคืน เลี้ยวแล้วตรงนี้ก็ นำอยู่ กับพระเพื่อนนี่ละ นำอยู่เป็นหัวเลย3-4 วันบ่ได้นอนตีหนึ่งตีสองทุกคืนอย่ากลัวยังญาติมันมีธุระไปมันก็เลยมีธุระไปอย่างที่ละ
โอ
<laughs> ก็จะไปเอาโชคลาภเนี่ยมาให้อีก
้ โชคเอาลาภนะครับเนาะ
ตรงนี้เพิ่นไม่ ก็เผื่อไปถวายว่าได้บอกว่าถ้าให้โชคให้ลาภถูกจะกลับมาผลไม้9 ชนิดมาถวายแล้วก็ไข่
อืม
เขาให้ถูกจริงๆก็ต้องไปทำให้เขาหรอกเนาะ
ครับผม
เออสัจจวาจาเราต้องทำเราทำไม่ได้
เขื่อนอุบลรัตน์ด้วยนะครับปู่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ไกลเหมือนกันเนาะค่ะปู่กำลังจะเดินทาง
ครับผม
อืมอืม
เมื่อนี้ก็บ่รบกวนปู่หลายเนาะค่ะเนาะ
เออ อืมอืมเออ
ครับ
อ่า
ค่ะก็มาตามให้ FC แล้วเด้อค่ะ
อืม อืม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 
ค่ะมีโชคมีลาภก็ร่วมปู่สร้างนำแน่เด้อพี่น้อง
แล้วว่ากันอืม อืม อืม อืม
ค่ะปู่เพิ่นก็ไปเอาแต่ละหม่องไปเอาไก่ค่ะพี่น้อง
อืม อืม <laughs>
ต้องไปนอนคืน
อืมเนาะ อืม
ค่ะปู่เพิ่นก็บ่ได้ซื้อดอก
อืม
ส่วนมากญาติโยมเพิ่นมีโชคมีลาภบ่ค่ะปู่
อืม อืมโอ้ แมนโอ้
เพิ่นจั่งได้มาสร้างเนาะ
ถ้าซื้อเองรวยละ
ค่ะคือซื้อบ่ได้บ่ปู่
<laughs> บ่ได้
อ๋อ
บ่ได้ ได้บอกแล้วกล่าวแล้วมันซื้อเองไม่ได้
ค่ะ
อืมเออ
ก็เลยต้องอาศัยญาติโยม
แม่นแม่นต้องอาศัยญาติโยมสายบุญ
ส่วนมากเพิ่นถูกเลข
อืม อืม
เพิ่นถือเพิ่นก็มาสร้างหม้องนี้หม้องนั้นให้
อืมแม่นแม่นอืมอืม
อ๋อเป็นจั่งซั้น
คนละนิดคนละหน่อยนั่นละมันไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะก็
บางคนได้เยอะก็สร้างเยอะ บางคนได้น้อยก็สร้างน้อยนะ
แล้วแต่ดวงเนาะค่ะเนาะ
อืมแล้วแต่ดวงแต่ดวงแต่บ่คือกันเด้คนเฮา
ค่ะ ค่ะ
เนาะ หาได้สร้างอีกดอก ฝันดีอยู่แต่ก่อนนี่เพิ่นได้เนื้อเต็มวัดอยู่
ไปขอ
แดงจึงครึ่งพุ่นน่ะโศกแล้วแล้ว
แต่ว่าสามโตเพิ่นว่าปู่บัดนี้
โอ้ย่านอยู่ ย่านเป็นสามตัวอยู่เที่ยวนี้
ค่ะสาธุเนาะค่ะเนาะ
ว่าสร้างใหญ่เด้อ
ที่ได้เข้ามารับ
สร้างใหญ่ตั้งแต่ร่วมสร้างพระพุทธ จะนี่แหละจะประมาณใกล้ๆนี่แหละจะมาเฮ็ดทำ ทำบวงสรวงมันจะ
อืม
ทำบวงสรวงทำอย่างก็
อยู่ศาลากลางน้ำนี่บ่ปู่
นี่ละนี่ละตรงนี้ละพระพุทธ
โอ้จะขึ้นจะรอพระบ่ค่ะโอ้ค่ะเป็นบุญใหญ่พี่น้องเพิ่นจะรอพระนะคะทางด้านปู่
งบ แม่นหล่อพระ แม่น โยมนั่นแหละโยมที่เดียวนั่นแหละโยมอยู่กรุงเทพเรามารับปากรับจะทำไม
อืม
เราไม่เอาอะไรหรอกเราแต่กดพอ
ค่ะ
นะโม
นี่เป็นแนวทางต่อ งวดนะคะยังสิมีโค้งสุดท้ายอยู่ค่ะมื้อนี้ว่าสิมาเอาโค้งสุดท้ายปู่กำลังสิไปเอา เลขพอดีเพิ่นสิไปแก้บนเนาะค่ะเนาะญาติโยมเพิ่นถืกหลายเพิ่นก็พากันไปแก้บนไข่ผลไม้เนาะค่ะค่ะ FC ก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาเพื่อโชคเพื่อหมานนำปู่เนาะค่ะเนาะกะภาวนาสร้างไว้กับปู่กะส่วนมากจะมีโชคมีลาภกันเนาะค่ะเนาะค่ะแนวทางมีเข้ามีหลุดกะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะมื้อนี้ก็กราบขอบพระคุณปู่ที่เป็นแนวทาง เป็นเทิงแนวทางและสื่อกลางสะพานบุญให้ FC ด้วยค่ะ